สวัสดีครับ วันนี้เรายังอยู่กับทางด้านเว็บไซต์ vecteezy ดอท คอม เหมือนเดิมครับ แล้วก็ยังอยู่กับการใช้งานใน Facebook เหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ครับเราจะอยู่ในการทำนะครับ เรียกว่าภาพโพสต์ของ Facebook นั่นเองนะครับ แบบง่ายๆในออนไลน์เลยครับหยับใส่จับใส่อย่างเดียวจบนะครับ ต้องไปปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมครับ ไม่ต้องใช้โปรแกรม Photoshop ไม่ต้องใช้โปรแกรมใดๆทั้งสิ้นครับทำออนไลน์หมดเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ กับการสร้าง Facebook Post ของเราในวันนี้นั่นเองครับ ซึ่งตัวอย่างผมก็สร้างมาแบบนี้นะครับผม เป็นการโปรโมทของทีมฟุตบอลนั่นเองนะครับ โอเคครับ อย่างแรกเราก็เข้ามาที่ตัว vecteezy ดอท คอม edit นะครับแบบนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปที่ตัวเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราหาตัวนี้ไม่เจอไปหาจากไหนนะครับ ก็มาที่คำว่า ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ vecteezy ดอท คอม template นะครับ เข้ามาตรงนี้ก่อน ครับ เลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับ มาไกลๆเลยลึกๆเลยนะครับ มันก็จะมีคำว่า Facebook Post ตรงนี้นะครับ เป็น template ให้เราเลือกก่อนนะครับ ตรงนี้ นะครับ เรากด view all นะครับ กดไป นะครับ เลือกอะไรก็ได้อันนึงครับปึ๊บ อันไหนก็ได้อันนึง ให้มันเข้าสู่หน้าต่างตัวนี้ให้ได้นะครับ นี่ ให้มันเข้าสู่หน้าต่าง vecteezy ดอท คอม นะครับ edit อะไรของมันเนี่ยนะครับ ให้ได้ หลังจากนั้นครับ เราก็มากดตัวนี้ครับ เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ใกล้ๆคำว่าดาวน์โหลดนะครับ กดไปหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการสร้างโปรเจกต์ใหม่นั่นเองนะครับ ต่อมาเราก็เลื่อนลงมาครับ เลื่อนไปเรื่อยๆ ทางขวามือนะครับ กดลงไป นะครับ กดไปเรื่อยๆเลยครับ ไกลๆหน่อยนะครับ มันก็จะมีคล้ายๆกับแบบเมื่อกี้นั่นแหละนะครับผม อ่ะ เราเจอเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นนะครับทำการมองหานะครับ ทางด้าน Facebook Post ให้เจอนะครับ เมื่อเจอแล้วก็ทำการคลิกให้เรียบร้อยนะครับผม หลังจากนั้นครับ มันก็จะเป็นหน้าต่างกระดาษเปล่าๆแบบนี้เลยนะครับ ขนาดเท่ากับ Facebook Post ในปัจจุบันนะครับ ไม่ต้องไปทำการแก้ไขแต่อย่างใดนะครับ ถือสร้างเสร็จแล้วก็อัปโหลดลง Facebook ของเราได้เลยนะครับ ต่อมาครับเราก็มาดูทางด้านแถบซ้ายมือของเรานะครับ มันจะมี Template Text Photo Element Background คิว อาร์ Code My File My Design นะครับ ตรงนี้นะครับ เรามองหา Background ก่อน เพราะว่าเราจะต้องทำพื้นหลังให้กับตัวภาพของเราก่อนนั่นเองนะครับ กดที่ Background นะครับ ตรงนี้ นะครับ ไปช่องค้นหานะครับ พิมพ์อะไรก็ได้ของเรานะครับ อันนี้ผมจะอยู่ในโหมดของฟุตบอลนะครับ ผมก็พิมพ์ลงไปว่าฟุตบอลนะครับ โอเคครับ มาแล้วนะครับ เราก็เลื่อนๆดูนะครับ ว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับ เนี่ย มันก็จะมีให้เราเลือกตั้งเยอะตั้งแยะเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็เลือกไปนะครับ สมมติว่าวันนี้ผมเลือกไว้แล้วนะครับผมเลือกเป็นภาพนี้นะครับเรียบร้อยแล้ว ต่อมาครับเราจะสังเกตว่าเอ๊ะภาพของเราเนี่ยมันดูขาดขาดเกินเกินยังไงยังชอบกลชอบกลนะครับวิธีการแก้ไข ของเรานะครับก็คือมาที่ตัวนี้นะครับ ที่ด้านบนตรงนี้กดปุ่มนี้ก่อนนะครับอ่า เสร็จแล้วมันจะย่อให้ขนาดเล็กลง หลังจากนั้นเราก็ทำการปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับ ขยายมาประมาณนี้นะครับ ให้อยู่เหลื่อมๆล้ำๆนิดนึงให้มันเห็นหน่อยๆนะครับประมาณนี้แล้วกัน เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราก็ได้พื้นหลังไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมานะครับ เราก็จะใส่พวกโลโก้พวก element พวก text ลงไปนะครับ วิธีการใส่โลโก้นะครับก็มาที่ My File นะครับเพราะว่าเราจะเอาโลโก้ของเราลงมานะครับ ไปที่คำว่า Upload File นะครับเลือกโลโก้ของเรานะครับอันนี้ผมจะเลือกเป็นโลโก้ทีมนั่นเองนะครับ ทีมนี้นะครับผม กดลงไปนะครับปั๊บ กดอัปโหลดนะครับมันก็จะโผล่ขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับอ่า อันนี้คือผมดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับเสร็จแล้วเราก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับให้มันอยู่ตรงนี้นะครับ หากเราต้องการที่จะทำให้มันดูโปร่งใสนะครับเรามาที่ตัวลายจุดตรงนี้ครับเครื่องหมายตาหมากรุกตรงนี้นะครับ อันนี้จะทำให้เป็นการภาพโปร่งใสนั่นเอง กดลงไปหนึ่งครั้งครับปรับ transparent ครับตัวนี้ นะมันก็จะจางลงนะครับ แบบนี้ ใส่เอฟเฟกต์ไหมนะครับเอฟเฟกต์เบลอร์ นะครับก็จะเบลอแบบนี้ brightness นะครับก็คือความสว่าง สว่างมากสว่างน้อยนะครับแล้วแต่เรา sepia คือภาพหนังเก่านะครับอ่าก็ดูสวยขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นภาพขาวดำนะครับ นี่เป็นการใส่กรอบนะครับ อ่าใส่กรอบ แล้วก็อันนี้จะเป็นมุมนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเงา โอเคนะครับ นะของเราก็เป็นภาพขาวดำดีกว่าเนาะ มันจะได้กลมกลืนกับพวกพื้นหลังแบบนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ นะเราจะได้ภาพลักษณะแบบนี้มานะครับ ต่อมาครับเราอาจจะใช้โลโก้ตรงนี้ครับเพื่อเป็นการสื่ออีกหนึ่งรอบนะครับว่ามันคือทีมไหนคืออะไร ก็มาวางไว้ตรงมุมตรงนี้นั่นแหละนะครับ โอเค นะครับ มาหลังจากนี้ครับเราก็จะทำการสร้างตัวอักษรแล้วนะครับ วิธีการสร้างตัวอักษรหรือการสร้างเทคก็มาที่ตัวนี้นะครับผม ที่ทางด้านซ้ายมือของเราเหมือนเดิมนะครับเลือกคำว่า text นะครับตรงนี้ นะครับ กด text ลงไปปุ๊บมันก็จะมีให้เราเลือกอยู่สามรูปแบบตรงนี้นะครับแล้วก็พร้อม preset อยู่ตรงนี้ให้เราเลือก เราจะเลือกแบบไหนก็ได้แล้วแต่เราครับ heading คือหัวใหญ่นะครับอันนี้คือกลางแล้วก็นี่คือเนื้อหาของ ข้อมูลของเรานั่นเองนะครับ สมมติว่า heading กดไปปั๊บนะครับแบบนี้ พิมพ์ข้อความลงไปนะครับ ผมก็จะพิมพ์มั่วๆไปอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วทำการปรับแต่งตัวอักษรเพิ่มเติมนะครับเราสามารถปรับได้จากตรงนี้นะครับจะเอาแบบไหน นะครับฟอนต์เล็กฟอนต์ใหญ่ครับฟอนต์ตัวอักษรยังไงนะครับมีให้หมดเลย แล้วก็สวยด้วยนะครับเนี่ย เราเลือกได้เลยนะครับ นี่ อันนี้ก็ควรจะเป็นตัวหนังสือที่มันใหญ่ๆหน่อยครับเพราะว่ามันอยู่ข้างบนหัวเรานะครับ จะได้เห็นชัดๆหน่อยนะครับ อังกอร์ นะครับ แล้วก็ลองเลือกดูครับเลื่อนดูว่าจะเอาแบบไหนตัวอักษรยังไงได้หมดเลย โอเคอย่างนี้ก็สวยดีเนาะ ปรับขนาดให้มันใหญ่ขึ้นก็ได้ครับตรงนี้นะครับ วางไว้ข้างบนตรงนี้นะครับผม เสร็จแล้วครับเราก็มาทำการเปลี่ยนสีนะครับจะเปลี่ยนสีก็ได้นะครับเป็นสีอื่น ก็ได้หรือเราจะใส่เอฟเฟกต์ก็ได้ครับตรงเอฟเฟกต์ตรงนี้เราสามารถนะครับ มีการปรับแต่งเพิ่มเติมคือเราสามารถเปลี่ยนเป็น preset ได้นะครับ Shadow นะครับ ความสว่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับมุมนะครับ เบลอนะครับ ความฟุ้งของภาพนะครับ Shadow อันนี้คือเราไว้ปรับนะครับนี่ครับเราปรับเป็น แล้วแต่เราเลยครับตรงนี้นะครับเราจะเล่นยังไงก็ได้นะครับปรับแบบไหนก็ได้แล้วแต่เรานะครับ เบลอไหมนะครับ ความสว่าง sepia นะครับ Text Stroke นะครับเส้นนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับผม เงานะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น warp นะครับ จะให้ warp แบบไหนได้หมดเลยนะครับ เราเป็นเหมือนเดิมครับขออนุญาตเป็นสีเป็นสีขาวเหมือนเดิม นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ต่อมาครับเราก็จะมาทำตัวอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือกดตัวนี้นะครับ อันนี้กดเลขแปดกับเลขเจ็ดนี้ลบทิ้งไป โอเคนะครับนะ โอเคเปลี่ยนสีให้มันดูเด่นชัดหน่อยนะครับด้วยการใช้สีเหลืองอัดเข้าไป โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ ลากมันลงมาตรงนี้นะครับนี่แบบนี้นะครับ ต่อมาเราก็จะมาเป็นตัวสุดท้ายของเรานั่นเองครับกดลงไปที่ตัวนี้นะครับ พิมพ์ไปเป็นอันนี้ครับ K H นะครับ โอเค นะครับเราจะได้ทั้งหมดสามรูปแบบที่เราสร้างตอนแรกนะครับตามตัวอย่างแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับเราก็มาสร้าง element หน่อยแล้วกันนะครับ เราก็ไปเอารูปถ้วยมาสักหน่อยนึงแข่งที่ไหนก็มีแต่ถ้วยนะครับถ้วยที่สี่นะครับ วางไว้ตรงข้างหน้านี้นิดนึงนะครับ โอเค อ่ะช็อตยิงประตูแล้วนะครับเนี่ยเท่ๆเลย กาเดียนนะครับ เราก็ปรับเอานะครับเราจะเอาแบบไหนก็ได้นะครับแบบนี้ เรียบร้อยแล้วต่อไปก็มาทำขอบให้มันฟุ้งๆหน่อย นะครับนี่ อ่าแบบนี้ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็กดดาวน์โหลดลงไป นะครับเรียบร้อยแล้ว กดปรับตัว นี้เป็น JPEG นะครับกดดาวน์โหลด นะครับ ตั้งชื่อได้เลยครับ อะไรก็ได้นะครับพิมพ์ลงไปปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปเปิด ครับ Facebook ของเรานะครับมานะครับ ที่ต้องการจะอัปโหลดนะครับ หรือว่าผมก็ใช้อันนี้นะครับเป็นการอัปโหลดนั่นเอง นะกดอัปโหลดไปนะครับเป็นรูปนี้ปุ๊บ นะพิมพ์ข้อความของเราลงไปครับ อะไรก็ได้นะครับพิมพ์ลงไปปุ๊บกดโพสต์ปั๊บ นะครับ ปุ๊บมันก็จะโชว์อย่างนี้นะครับแล้วก็ ขนาดก็จะได้ตามปกติไม่มีการลดหย่อนแต่อย่างใดครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอจากลากันเพียงเท่านี้ครับพบกันสำหรับคราวหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ